สวัสดีครับขณะนี้เวลา 16:25 น.ผมอยู่บริเวณ ที่หยุดรถบางซ่อนครับก็ วันนี้มาดักขบวนรถเร็วที่ 169 ครับเป็นการ เดินกลับมากับเดินขบวนรถครั้งแรกนะครับใน หลังจากที่เขาได้ งดเดินไปเป็นระยะเวลานานนะครับ รถเร็วขบวนที่ 169 เดินทางจาก กรุงเทพปลายทางสถานียะลาครับ Rapid Train number 169 from Bangkok to ยะลา ดูแล้ววันนี้ได้รถจากฮิตาชิทำขบวนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาดักถ่ายที่นี่นะครับก็ตอนแรกจะถ่ายที่บางซื่อนะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับ มาพอดีเลิกงานช้านะครับก็ เอาตรงนี้ครับ รถจักรเป็นฮิตาชิหมายเลข4506ครับ ตอนนี้ก็ออก เลยผ่านป้ายหยุดรถบางซ่อนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขณะนี้เวลา 16:56 น.ครับผมก็เดินทางมาถึงสถานีชุมทางบางซื่อครับ ก็วันนี้วันศุกร์ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2565 ครับ ก็ต่อเนื่องจากที่ผมไปแวะถ่ายขบวน 169 ที่หยุดรถบางซ่อนนะครับ ก็ ขบวนนี้ครับเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 301 เดินทางจากกรุงเทพไปยัง ปลายทางลพบุรีครับ Commuter Train Number 301 from Bangkok to ลพบุรี ตอนนี้ก็กำลังเข้าจอดสถานีชุมทางบางซื่อครับ รถจักรทำขบวนเป็น GEA หมายเลข 4533 ครับ ขณะนี้ขบวน 301 ก็กำลังจะออกจากสถานีชุมทางบางซื่อครับ แล้วก็เดี๋ยวถัดไปครับ ได้ยินเสียงประกาศว่าจะมีขบวนรถชานเมืองนะครับ รถธรรมดาชานเมืองขบวนที่ 355 ครับ เข้าชานชาลาที่ 2 ครับแล้วก็ไกลๆครับเห็นเป็นขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ 76 หนองคายกรุงเทพครับก็เดี๋ยวกำลังจะเข้าสถานีชุมทางบางซื่อต่อไปครับแล้วก็สวนกับขบวน 301 ครับ ขณะเดียวกันก็มีเสียงหวีด ขบวน 355 ครับ ครับก็เป็นขบวนรถชานเมืองที่ 355 นะครับ เข้าจอดสู่ ชุมทางหนองปลาดุกครับ อ้าวไม่ใช่นะขออภัยชุมทางบางซื่อครับ สำหรับขบวน 355 นะครับก็เดินทางจากสถานี กรุงเทพนะครับปลายทางสถานีชุมทางหนองปลาดุกครับ Commuter Train number 355 from Bangkok to หนองปลาดุก Junction ดีเซลรางคันนำหมายเลข 1130 ครับ แล้วก็หลีกกับสวนกับขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 76 ครับ Express Railcar Number 76 from หนองคาย to Bangkok ครับก็ตอนนี้เห็นรถจักร ตัวเปล่าครับเป็น GEA ผมยังมองหมายเลขไม่เห็นนะครับก็เดี๋ยวดูว่าเป็น หมายเลขอะไรครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้ามาทาง ที่ผมยืนอยู่ครับก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะวิ่งผ่านหรือเปล่าหรือว่าจะจอด หรือว่าจะวิ่งไปทางกม.11 ก็ว่ากันอีกทีครับ ครับก็ รถจาก GEA มุ่งหน้าไปทางกม.11 ต่อไปครับ ไปแล้วครับ อุตส่าห์เดินมาไม่ทันได้ถ่ายเลย ขณะนี้เวลา 17:18 น.ครับก็มี ขบวนรถเปล่านะครับเป็น รถลากริ้วขบวนเปล่านะครับ กำลังจะมุ่งหน้ามายังสถานีชุมทางบางซื่อครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันครับก็กำลังจะมีขบวนรถชานเมืองขบวนที่341เข้าสู่ชานชาลาที่3ของสถานีชุมทางบางซื่อครับอ๋อมี รถจักร ตัวเปล่าออกมาจากโรงรถจักรด้วยนะครับเป็นรถจักรอัสตอมครับผมเองก็ มองไม่เห็นเลขกันนะครับ ไว้เดี๋ยวค่อยไปขยายดูอีกทีว่าเป็น เลขรถจักรอะไรครับ ส่วนไกลๆก็เป็นรถจักรฮิตาชิอีกคันหนึ่งครับ มาแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปสถานี รถไฟขบวน ไว้รถที่2ห้อง ขบวน5 2 5 นอนของจาก โอนเวลาตอนทาง5จะ รถน้ำตอนกลางแยกทางหน้าไป ตะวันตก ทางของ กับหนองบัวและปลายทาง นคร
รถจักรของขบวนเป็น GEA หมายเลข4532ครับ มีรถจักร อยู่ขั้นกลางด้วยครับ GEA หมายเลข4523ก็ทางเดียวกันไปด้วยกันครับ ยาวเหยียดเลยทีเดียว ขณะเดียวกันครับก็ มีขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 341 กรุงเทพชุมทางแก่งคอยเข้าสู่ชานชาลา ที่ 3 ของสถานีชุมทางบางซื่อครับ Commuter Train Number 341 from Bangkok to แก่งคอย Junction
รถที่จอดเทียบในชานชาลาที่3
ขณะนี้เวลา 17:21 นาทีครับ
เจ้าหน้าที่ได้ลูกนาย ขบวนเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานี
ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ เป็นฟู GE หมายเลข 4040 ครับ รถจากทำขบวน
สองครับ รถ ต้นทาง วัน สายโดยสายการ สถานีชลา สองครับ และที่จะเป็น นัมเบอร์ ฟอร์มเข้า
เวลา 17:31 นาทีขบวนรถด่วนที่ 83 เข้าเทียบชานชาลาที่ 2 สถานีชุมทางบางซื่อครับ
ขอโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับรถด่วน8 3กำลังจะเข้าเทียบไปชานชาลาที่2ครับ
ขณะเดียวกันครับก็มีขบวนรถเร็วที่ 112 เด่นชัยกรุงเทพครับกำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อครับ Rapid Train number 112 from เด่นชัย to Bangkok รถจักรทำขบวนเป็น GEA หมายเลข 4537 ครับ
ทางหัวเบอร์เรียบร้อยครับ นักเรียนของห้างเป็น สามารถสอบถามได้
ขณะเดียวกันก็ขบวนรถด่วนที่ 83 ตอนนี้จอดเทียบชานชาลาที่ 2 สถานีชุมทางบางซื่อครับ เดินทางจากสถานีกรุงเทพไปยังสถานีตรังครับ Express Train number 83 from Bangkok to ตรัง รถจักรทำขบวนเป็นอัสตอมหมายเลข 4224 ครับ ขณะนี้ขบวน 83 ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 17:36 น.ขบวน 83 ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อครับ เปิดบีดยาวมากนะครับ ครับก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนที่ 83 ครับ ครับก็มีขบวนรถเปล่ากำลังจะ วิ่งผ่านสถานีชุมทางบางซื่อครับขณะนี้เวลา 17:55 น.ครับ
แต่ภาพไปวันระหว่างชานชาลา ระหว่าง
รถจากนำขบวนเป็น GEA หมายเลข 4545 ครับ ครับผมก็ ขอจบการถ่ายทำในวันนี้นะครับเพียงเท่านี้ครับก็คาดว่าจะต้องไปทำธุระต่อแล้วครับ ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับท่านใดที่จะเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ แถมท้ายนิดหนึ่งครับมีรถจักรเปล่า กำลังจะวิ่ง ผ่านสถานีชุมทางบางซื่อครับ เป็นอัลสตอมหมายเลข4228ครับ